You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
มา ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาเล่น Omen ให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามแม่ง pick อันนี้มาเขา first pick มูลาดมา นี่ผมก็ต้องเล่นตัวนี้เลยคนดู Omen ผมว่ามันน่าจะแก้ทางได้ถูกแล้ว skill ผมเอา weak มานะ ไม่ได้เอา flicker ด้วย แบบเกมนี้ผมกะเอามาเล่นกับมูลาดล้วนๆเลย ที่จริงอะ Omen มันเล่นได้2อย่างนะก็คือ flicker กับ weak นี่แหละ แต่ว่า flicker ผมเล่นบ่อยแล้วไง ผมก็เลยแบบรู้สึกเบื่อๆแล้วก็เลยเปลี่ยนลองว่า weak ผมยังไม่เคยเล่นมาก่อน Omen weak นะ มา Omen เหรอ ถ้าเจอพวกตัวตีๆเยอะๆหน่อยก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วแต่นะอัพแต่ส่วนมากผมชอบอัพ1นำนะ Omen แต่บางทีผมก็อัพ2แล้วแต่แล้วกัน แล้วแต่คนดูอะจะเล่นยังไงก็ลองดูด้วย เกมนี้เจอ เราออกรองเท้าเกาะดีกว่านะ เพราะผมจะมาเล่นกับแผ่นไอ้นี้มูลัดโดยเฉพาะเลย นี่ มูลัดเราแบบ จับเขายากอยู่แล้วนะ ผมก็เลยแบบอัพ skill 2มาดีกว่า เผื่อเขาเข้ามาตีๆอะไรเงี้ย เราได้กด skill 2ส่วน อย่างน้อยก็ต่อเลือดเขาได้นะครับ นี่เขาก็ยังเคลียร์ wave ไม่เสร็จนะ เพราะว่าเขาเคลียร์ช้ากว่าเราอยู่แล้ว ตัวเรามันเก่งนะครับ ต้นเกมเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว นะ มาเลยเพื่อน เนี่ยแค่นั้นคนดูก็พยายามกดดันเลนนะครับ การเล่น offlane นะครับ ไม่ยากนะครับ เวลาหน้าดับตัวก็พยายามเลือกฮีโร่ที่ เอาง่ายๆนะ คือผมอะเวลาผมเล่นนะ ผมจะพยายามปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเขาเลือกก่อนนะครับ แบบให้เขาเปิดตัว off มาก่อนอะเวลาผมกด rank นะ ผมจะได้แบบเลือกตัวที่ชนะทางมาครับ ผมจะชอบเล่นอย่างนี้มากกว่า แต่กูไม่รู้เหมือนกัน กูเก็บ rank กูเล่น rank แต่ผมก็เล่นไม่บ่อยนะ rank อะแล้วก็เนี่ยวนอยู่แค่นี้ประมาณ10ดาว10กว่าดาวอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ไปไหนหรอก เพราะผมไม่ได้ดันจริงจังนะครับ ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นต้องทำงานด้วย แบบผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ RV เนี่ย
First blood.
RV แม่งแบบพัฒนาไปเยอะมากเลย ผมแบบกลับมาเล่นแล้วแบบรู้สึกว่า เกมมันไปไกลมากแล้วอะบางเรื่องบางอย่างที่ผมยังไม่รู้เลย บาง item อาจจะมี nerf มีปรับตัวละครไหนเก่งไม่เก่งนะ อันนี้ผมก็ดูเอาอะ แต่ Omen นี่ผมรู้สึกว่าตัวมันจะแบบ
Ally has been defeated.
กูใส่ก่อนเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เอา flicker มาเอ้ย อย่านะ อย่า
You have been defeated.
กูแตก มัวพูดมากไอ้เหี้ย
Has been
อ่ะพูดต่อ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ ช่างแม่ง นั่นแหละครับคุณดู เล่น offlane ก็พยายามเลือกตัวที่แบบว่าชนะฝ่ายตรงข้ามนะครับ คือที่ผมหยิบ Omen มาเพราะผมมั่นใจว่า Omen ไอมูราดมันแพ้ผมไงแบบอย่างเช่นมันพุ่งมาเนี้ยถ้าแบบเขาพุ่งมาแบบแล้วเขาไม่รู้ว่าผมแอบอย่างเงี้ยเขาโดนจับได้ฟรีๆเลยนะคือจบเลยมูราดถ้าแบบโดนผมจับอะ คือยังไงเขาแบบชุดเดียวอะผมไม่ตายอยู่แล้วเขา ulti ใส่ผมอะ ยังไงผมก็ไม่ตายอะ 1,000,000% เลย
An ally has been defeated.
เวลาจะกด Omen นะครับ ผมแนะนำว่าแบบ เวลาเราเจอพวก fighter ที่แบบว่า assassin นะครับ เจอ fighter assassin อะเรากด Omen มาสู้เลยใน offlane อะ หรือแม้แต่ fighter ด้วยกันเอง Omen มันก็ไม่แพ้นะ
An ally has been defeated.
มีที่แพ้อยู่หลักๆเลยนะ มันแพ้ฟลอเรนติโนครับ Omen อะ โดดๆเลยที่แบบว่าเห็นได้ชัดนะ มันแพ้ฟลอเรนติโนครับ แล้วก็มีอันเลนครับ อันเลนที่แพ้ช่วงต้นเกม Omen ทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ผมเคยเจอมากับตัวแล้ว แบบคือ trade 1-1อะนะหมายถึงว่าแบบ trade แบบตรงๆกันอะสู้อันเลนไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าอันเลนมันก็ที่หนึ่งอยู่แล้วเรื่อง trade แบบ1-1อะนะมันก็ไม่มีใครสู้มันได้อยู่แล้ว นี่แหละครับมีแค่ฟอเรนกับอันนี้นั่นแหละรู้สึกที่ว่าน่าจะสู้กับ Omen ได้ดีที่สุดแล้วนะ Omen กับฟอเรนเอ้ยไออันเลนกับฟอเรนติโนอะ ส่วนเวลาเจอพวกแพนด้าเจอลิงอย่างเงี้ยหรือว่าเจอมูลาดอย่างเงี้ยครับผมเนี่ย หยิบ Omen มาสู้เลยครับมันสบายแล้วแบบเขาทำอะไรเราไม่ได้นะเดี๋ยวเขาโดนแล้วเขาเสีย flick นะเห็นปะ เขาเล่นกับเราเขาต้องกลัวนะครับเพราะว่าถ้าเขาโดนเราจับก็คือเขาจบเลยเขาตายแน่ๆอ่ะแบบ1,000,000%เลยเขาตายชัวร์
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ่ะอันนี้เราก็ ทำเลนไปเรื่อยครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าเวลาเล่น offlane ผมจะไม่ค่อยเติมเพื่อนเท่าไหร่นะที่จริงมันไม่สมควรทำอยู่แล้วที่จริงเล่น offlane นะแบบการเติมเพื่อนบ่อยๆหรือแบบรีบเคลียร์ได้เคลียร์ก่อนแล้วก็รีบเดินเติมเพื่อนก่อนอ่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แต่ผมเป็นคนที่เล่นแบบอันนี้มัน rank con ต้นๆนะผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้นเท่าไหร่ นี่เนี่ยโดนละอย่างเงี้ยโดนละเขาตายชัวร์ อย่างเงี้ยตายชัวร์ อย่างเงี้ยไม่รอดอ่ะเนี่ยเห็นปะเขาปาดเราแบบแทบไม่เข้าอ่ะคุณดูเนี่ยร่วง
Defeated an enemy.
เนี่ย เอ้ยเพนมาเนี่ยเดี๋ยวผมบวกต่อเลยมากดวีคไป ไหวผมเชื่อว่าไหวมีแข่งด้วย กดแข่งไปก่อนช่างมันไม่ต้องไปกัก skill นะครับคนดูแบบ ถ้าเราแบบ ถ้าเราไม่มั่นใจนะเรากดไปเลยนะเราไม่ต้องไปห่วง skill นะครับเรามีอะไรเราก็กดไปนะครับดีที่สุดครับ นี่เราก็ได้เหล็กล่างแล้วรู้สึกว่าบอนนี่จะลงมาล่างนะครับเมื่อกี้ ใช่ เลือดเรายังพอมีเลือดเล่นอยู่นะจริงๆถ้าเป็น rank สูงๆเขาก็ save กันนะ ไม่เป็นไร ตัวเรามันโกงครับ Omen เป็นตัวละครที่แบบว่ามีประโยชน์มากนะครับแล้วแบบ ในแข่งนี่ผมพูดตรงๆเลยนะว่าแบนทุกตาแบบแทบจะ auto ban เลยมั้งแบบ แบนบ่อยจัดๆแบบแทบจะไม่มีหลุดอ่ะหลุดแบบน้อยมากเลย Omen ที่แบบหลุดมาให้เล่นอ่ะ เขาแบนกันเยอะมากเลยนะ Omen ตัวมันเก่งครับตัวมันสารพัดประโยชน์แล้วมันทำได้หลายอย่าง ตัวมันอึดครับแล้วแบบ speed เก่งด้วย ยืนค้ำให้เพื่อนได้ด้วยทำได้หลายอย่างครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย เลนมังกรระวังด้วย
เพราะงั้นแหละครับในการแข่งตัวมันถึงโดน nerf เยอะ นี่เดี๋ยวเกมนี้ผมจะโชว์ประสิทธิภาพของวีคให้ดูนะไม่รู้ว่าจะเล่นมาได้ดีแค่ไหนนะคนดู เวลาเลือดแค่นี้นะเขาปาดเราไม่ได้นะเขาปาดเราไม่เข้า เอาเฮ้ยมาสองเอามาดิเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเอากดวีคไปกดวีคไป เฮ้ยน้องวิ่งไปไหนน้องกลับมานี่ก่อนน้องมูลาน้อง เนี่ยคนดูดูดิ Omen weak ไอ้เหี้ยอย่างโกง เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเขาใส่ skill ที่ผมหมดทุก skill กันเลยนะทั้งคู่เลยดูดิเลือดผมยังเหลือพอได้เล่นอ่ะ เนี่ยครับตัวมันก็จะ OP แบบนี้แหละ Omen อ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้โจมตี Abyssal Dragon
ตัวมันค่อนข้างเก่งครับแบบทำอะไรได้หลายอย่าง บอกว่าเกมนี้รู้สึกว่าทีมเราเล่นดีกันด้วย ทีมผมก็เล่นดีพอสมควร น่ะดูดิมูลาเขาปาดใส่เราแบบแทบไม่เจ็บอะแบบสะกิดเลยด้วยซ้ำนะเลือดผมแทบไม่ลดอะ ผมลืมบอกว่าผมใส่ rune ตีไว26นะครับเวลาผมเล่น Omen อะ ใส่ตีไว26นะ เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนดึงเอากูดึงไม่โดนแต่ว่าจะดึงให้เพื่อนซะหน่อย นะดูมูลาดปาดเราครับแบบปาดไม่เข้าเลยอะเขาตัวเขาทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะถ้าเขาพุ่งมาเล่นกับเราเขาก็โดนนะ นี่ผมจะ split ขวาต่อเลยผมเวลาผมเล่น offlane พวกตัว fighter อย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นริปโป้ Omen อ่ะผมก็จะเล่นสไตล์เนี้ยเนี่ยเล่นไปเลยไม่ต้องกลัวคนดู เนี่ยด้วยความที่เงินเรานำนะครับบวกกับอะไรหลายๆอย่างด้วยตอนเนี้ย เราแบบตีป้อมโดยที่ไม่สนเขาเลยนะตีไม่สนคนอ่ะ ถึงเขาจะมากันเขาทำอะไรเราไม่ได้นะเขาจะตายเองนะครับถ้าเขามากันอ่ะถ้าเขาฝืนกัน ยกเว้นอย่างเดียวเลยครับที่เอาเราลงคือลุมครับลุมอย่างเดียว
Super creep ถูกส่งออกไป
เนี่ย วันนี้จ๋า อย่างนี้ก็โดนสิจ๊ะสวยเพื่อน เนี่ยเขาปาดเราแทบไม่เข้าแบบคนดูดูดิ มามามาดิมามา ให้หมดทุกตัวมาดิตอนเนี้ยไอ้เหี้ยพลังยังกูนำเยอะด้วยอ้าวเรียบร้อยเอาพุ่งมาเอา เพื่อน ไอ้ กดเงาไปก็ ไม่กดพาเงากลับไปด้วยละเอ้ยไปแต่ตัวแต่หัวใจอยู่นี่ ตัวที่ผมแพ้ผมว่าน่าจะเป็นฮายาเตะนะ แบบถ้าโดนใครแบบผมเจ็บไงผมยืนไม่ไหวอ่ะโดนพวกทูดาเมจฮายาเตะมันยืนไม่ไหวอ่ะ อ๋อหมดทีมละ โหไวจัดเลยคนดูเกมนี้8 นาที จบแล้ว เนี่ยครับประมาณนี้ครับเวลาเจอพวก fighter แอดนะเอา Omen มาเล่นได้นะครับคนดูเล่นแบบไม่ต้องกลัวเขาเยอะถ้า rank ยังไม่สูงนะเราเล่นสูงได้เลยเราเล่นแบบไม่ต้องกลัวเขาอะ แต่ถ้าแบบ rank สูงๆก็เน้น safe safe หน่อยก็ดีนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ นี่ MVP ด้วย 9.8 เนี่ยครับ พลัง Omen เกมนำด้วย โอเคครับคนดูถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย